สบายดี สวัสดีครับ พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและพี่น้องในต่างแดนทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้บ๊อบจะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนเพื่อไปแจกนักเรียนนะครับ ก็คือมี พี เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่อยู่อเมริกานะครับ ฝากเป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กน้อย ให้บ๊อบซื้ออุปกรณ์การเรียนปากกา แล้วก็วอลเปเปอร์ประมาณนี้ครับ ฝากให้นะแจกให้นักเรียนเฉพาะห้องบ๊อบนะครับ นักเรียนบ๊อบก็เยอะมากนะครับ ถ้าจะซื้อแบบแจกหมดมันก็แบบไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่านักเรียนเยอะมากครับทางโรงเรียนมีทั้งหมดก็สามร้อยกว่าคนเกือบสี่ร้อยคนนะครับ เฉพาะปหนึ่งก็มีสามห้อง แล้วก็ปสองสองห้องครับปเกียมเรื่องนั้นก็ปสามปสี่ปห้าครับบ๊อบสอนปสี่นักเรียนทั้งหมดมีสี่สิบสี่คนนะครับ ผู้หญิงสิบห้าคนครับ เอาล่ะตอนนี้ก็คือพาทุกคนไปเมืองหุ่นด้วยกันนะครับ ไปกันเลยครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็คือเดินทางเข้าไปยังเมืองหุ่นนั่นเองครับทุกคน จากบ้านบ๊อบไปถึงเมืองหุ่นก็แปดกิโลนะครับ ตอนนั้นก็ทางลำบากมากไปก็ใช้เวลานานสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ใช้เวลาแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อปากกานะครับ กล่องหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ เงินกีบก็แสนกว่าครับ เกือบสองแสนครับ ก็แพงอยู่นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจาก ยู เอส เอ นะครับ ที่ฝากเงินมาให้ซื้ออุปกรณ์การเรียนมาแจกให้นักเรียนนะครับ ทุกคนเนาะ ก็คือจะแจกเฉพาะนักเรียนห้องบ๊อบเท่านั้นนะครับ เพราะในห้องบ๊อบก็มี สี่สิบแปด คนนะครับ หญิง สิบห้า คนนะครับ เยอะอยู่นะครับ ห้องเดียวครับ ซื้อวอลเปเปอร์สองแพ็คครับ สองแพ็คก็ตกอยู่ สี่ร้อย กว่าเกือบห้าร้อยครับ มันก็แพงเพราะว่าสินค้าทุกอย่างนำเข้าจากฝั่งไทยทั้งนั้นนะครับ ที่ลาวมันก็ไม่มีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นทางฝั่งไทย จีนเวียดก็มีแต่ไม่มากนะ เรื่องนี้ก็จะมีแค่เสื้อผ้าอย่างอื่นนะครับ แต่อุปกรณ์การเรียนส่วนมากก็จะมาจากฝั่งไทยทั้งนั้นนะครับ ซื้อแล้วจะไปแจกนักเรียนนะครับ จะให้แจกหมดทุกคนก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่านักเรียนเยอะมาก มีสามร้อยกว่าคนครับ เฉพาะนักเรียนประถมกิวพานี่ครับ มีปเกียมนะครับ ปเกียมก็คืออายุสี่ปีห้าปีนะครับ หกปีก็จะเข้าปหนึ่งนะครับ นักเรียนปหนึ่งมีร้อยกว่าคนนะครับ แบ่งเป็นสองห้องครับ แล้วก็ปสามห้องหนึ่งปสี่ห้องหนึ่งปห้าห้องหนึ่ง แล้วก็ปสองสองห้อง ลืมไปครับปหนึ่งสามห้องครับ <laughs> นักเรียนปีนี้เยอะมากนะครับ เพราะปหนึ่งก็มีร้อยกว่าคนครับ ตอนนี้ก็คือเดินทางไปโรงเรียนก็เจอนักเรียนกำลังทยอยเดินเท้าไปโรงเรียนนั่นเองครับ อันนี้เช้าวันใหม่ของวันจันทร์นะครับ ที่ไปโรงเรียนนะครับ เมื่อวานเนี่ยแบบไปซื้อปากกาเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็คือวันจันทร์นั่นเองครับ นักเรียนทยอยเดินเท้าไปโรงเรียน คิดเห็นสมัยตอนยังเรียนตะกี้ก็แบบนี้ครับ ต้องอดทนพยายาม ถึงแบบนำไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่มีความอดทนความพยายามก็เรียนไม่จบแน่นอนครับ เพราะว่าที่ลาวส่วนมากก็จะแบบนักเรียนจะเดินเท้าไปไกลประมาณ สี่ห้า โลประมาณนี้ครับตะกี้แบบเดินแปดโลครับ แต่ตอนนี้โรงเรียนก็ใกล้ๆบ้านนิดนึงก็ประมาณ สี่ห้า โลก็โอเคกว่าครับ แต่เรียนฝั่งไทยก็สบายนะครับ เพราะว่ามีรถรับส่งนักเรียนโดยเฉพาะนะครับ ที่ลาวมันไม่มีครับ ตอนนี้พาชมภาพบรรยากาศยามเช้าระหว่างเดินทางนะครับ ข้าวนาเคียวขจีนะครับนี่ที่บ้านนาคำนะครับ ทุกคน บรรยากาศดีขนาดครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ ขนาดเป็นเดือนตุลานะครับ ไม่ใช่ <laughs> กันยายนนะครับ <laughs> ขนาดขนาดเป็นปลายเดือนตุลาเดือนกันยายนก็หนาวแล้วนะครับ ถ้าตุลาก็หนาวแล้วนะครับ ทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือแวะเข้าเติมน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำมันหมดนะครับ ต้องเติมมันเต็มถังก็ประมาณร้อยกว่าบาทครับ ถ้าใช้เต็มเต็มถังอีหลีครับ ก็สองร้อยครับ อันนี้ก็คือทางเมืองหุ่นนั่นเองครับ เป็นทางเมืองหุ่นแต่ว่าทางก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ทางมันบับก็จะดีกว่านะครับ ทางนี้แบบรถบรรทุกเยอะมาก ถนนหนทางก็แบบมันมีแต่หลุมเมบอนะครับ โอ้โห นักเรียนกำลังทยอยไปโรงเรียนเยอะมากนะครับ เพราะว่าระหว่างทางก็จะมีโรงเรียนใช่ปะแล้วก็นักเรียนก็จะเดินเท้าแบบนี้ไปมาโรงเรียน ตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมปลายนะครับ ต้องเดินเท้าเท่านั้นนะครับ ถ้าใครมีรถก็ขี่รถ ถ้าไม่มีรถก็เดินแบบนี้ครับ มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือออกกำลังกายไปในตัวนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือกลัวเกิดอุบัติเหตุนะครับ นักเรียนเดินทางเดินเท้าก็ถูกต้องที่เขาเดินนะครับ แต่ว่ากลัวที่แบบรถมันพลาดผิดพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไปชนนักเรียนเนี่ยอันตรายมากครับเนาะ เพราะว่าเส้นทางมันคับแคบอะเส้นทางมันไม่กว้างขวาง ถ้าเส้นทางกว้างขวางสะดวกสบายก็โอเคนะครับ อันนี้ระหว่างคนกับรถมันหลีกกันยากอะครับ เพราะว่าช่วงเช้าก็คือช่วงเข้าการคนกำลังเร่งรีบในการเดินทางนั่นเองครับ โอ้โห ไกลมากครับ จากบ้านพับไปถึงโรงเรียนก็ชั่วโมงกว่านะครับ ถ้าขี่ช้าก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าครับ แต่ขี่ขี่เร็วก็ชั่วโมงกว่าครึ่ง ชั่วโมงครึ่งนี่ก็ถึงนะครับ โอ้โห ระหว่างทางเนี่ยถนนประมาณนี้ครับ มีบวก มีหลุมมีบ่อแบบนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะครับ ทางก็ลำบากหน่อยนะครับ แต่ต้องสู้นะครับ เพราะเราเป็นครู นักเรียนรออยู่โรงเรียนนะครับ ถ้าเราไม่มานักเรียนก็แบบขาดการเรียน เราต้องสอนเต็มที่นะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราไง ไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ก็ต้องทำให้มันเต็มที่เท่าที่เราทำได้นะครับ เต็มที่กับความสามารถของเรา มันถึงแบบออกมาเป็นยังไงก็ช่าง ขอเพียงแต่เราสอนเต็มที่กับมันก็พอครับ <coughs> อันนี้ก็คือถึงสะพานน้ำแบงนะครับ ฝนตกโอ้โห ถนนมันลื่นครับ ถ้าพลาดก็ตกน้ำได้นะครับทุกคน อันตรายมากครับ <laughs> บรรยากาศยามเช้านะครับ ข้ามสะพานมาก็ฝั่งนี้ก็จะมีแต่สวนกล้วยจีนทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าจีนมาสัมปทานปลูกกล้วยนะครับ อยู่เมืองหุ่นส่วนมากก็จะมีแต่กล้วยจีนทั้งนั้นครับ บรรยากาศโอ้โหสดชื่น เย็นสบายครับ ใครยังมีใครมีโอกาสก็มาได้ครับ มาหาบาบับจะพาเที่ยวครับ เนี่ย ระหว่างทางก็ประมาณนี้ครับทุกคน สวนกล้วยเต็มเลยครับ เส้นทางก็แบบเขาปูหินนะครับ เป็นทางจีนจีนเป็นคนสร้างนะครับ ก็จะปูหินแข็งแบบนี้ครับ เราขี่แล้วก็ระมัดระวังถ้าไม่อย่างนั้นก็เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นก้อนหินใหญ่ๆครับ ขรุขระเนี่ยถนนแบบนี้ครับ <laughs> ถนนสไลด์นะครับ อันนี้ก็คือพี่สาวเขาครับเขาเป็นครูเหมือนกันนะครับ มาด้วยกันครับ <laughs> พี่เขาก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็คือบ้านกิ้วพานั่นเองครับ บรรยากาศยามเช้าก็แบบโอ้โหทะเลหมอกสวยงามมากครับ สวนข้าวโพดแล้วก็สวนกล้วยจีนทั้งนั้นนะครับ มันก็เลยขาดภูผาป่าไม้ไปอีกอย่างนะครับ ถ้ามีต้นไม้ร่มรื่นเขียวชอุ่มก็โอ้โห น่าจะแบบโอเคกว่าช่วยกว่านี้นะครับ เนี่ยมาถึงบ้านแล้วนะครับบ้านกิ้วผานะครับทุกคน เป็นบ้านชนเผ่ามงครับชนเผ่าขมูครับชนเผ่าขมูนั้นมีประมาณหกสิบกว่าหลังคานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเผ่ามงทั้งนั้นนะครับ มาถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน โอ้โห มาได้ไกลก็เหนื่อยหน่อยนะครับ <laughs> ต้องห่อข้าวมาด้วยครับ ตอนนี้ก็คือพานักเรียนเคารพธงชาตินะครับ ตอนเช้าวันจันทร์ต้องเคารพธงชาติ ฮ้องเพลงชาตินะครับ หลังจากนั้นก็เข้าโรงเรียนนะครับ ก็ต้องศึกษาอบรมนักเรียนตอนเคารพธงชาติ ตักเตือนให้นักเรียนมาโรงเรียน แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของครูนะครับ แล้วก็ตรวจกฎระเบียบวันจันทร์นะครับ อย่างเช่น ตรวจพรมผู้ชายครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อย เออมื้อนี้บอบจะจ่ายเปวอลเปเปอร์แล้วก็ปากกาให้นักเรียนเนาะทุกคน ก็คือ เอฟ ซี เขาฝากมาให้ซื้อนะครับ แล้วก็จะแจกให้นักเรียนครับ นักเรียนหลายครับ แต่ว่าขาดห้าคนมื้อนี้ทั้งหมดก็สี่สิบแปดมาเพิ่มตลอดบ่มีวันสิ้นสุดเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็คือได้เวลาแจกอุปกรณ์การเรียนให้นักเรียนนะครับออบจะเรียกนักเรียนแต่ละแถวนะครับ แถวข้างฟ้าออกก่อนนะครับ ทั้งหมดมีสี่แถวครับ นักเรียนเยอะมากกว่าจะหมดมันก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ ขอครูอีกคนเป็นมือกลองให้ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ที่ ยู เอส เอ นะครับ ที่เอ็นดูนักเรียน แล้วก็ฝากมาแจกให้นักเรียนนะครับ นักเรียนก็แบบดีใจนะครับ เราก็ดีใจเช่นกันนะครับ ดีใจที่แบบได้รับของขวัญตอนให้นักเรียนนะครับ ตอนเด็กๆก็ดีใจมากนะครับ ถ้ามีใครช่วยเรื่องอุปกรณ์การเรียนนะครับ เพราะว่านักเรียนด้อยโอกาสนักเรียนที่ขาดการอุปถัมภ์เรื่องอุปกรณ์การเรียนเนี่ยเยอะมากครับ อยู่ในชนบทนะครับ เด็กในเมืองแต่ก็มีสะดวกสบายอยู่ครับ เด็กอยู่บ้านนอกมันก็แตกต่างเด็กในเมืองนะครับ เพราะพ่อแม่ส่วนมากก็จะทำไร่ทำสวน หาอยู่หากินแบบธรรมชาติอย่างเนี้ย ไม่มีรายได้เสริมแบบมันคนในเมืองก็จะค้าขายนู่นนี่นั่นก็จะมีรายได้อย่างอื่นนะครับอยู่บ้านนอกคอกนาส่วนมากก็จะแบบอาศัยหาอยู่หากินตามธรรมชาติอย่างนั้นนะครับ ทำไร่ทำสวนแค่นั้นเองครับ ว่างๆก็ไปจ้างนิดหน่อยๆก็ได้พอใช้จ่ายในครอบครัวครับ นักเรียนมายังไม่นักเรียนออกมายังไม่ครบเลยนะครับ เยอะมาก กว่าจะแจกหมดก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับ ใครที่เอ็นดูก็ติดต่อบ๊อบได้นะครับ ช่องบ๊อบคนเหนือนะครับ ถ้า Facebook ก็บ๊อบภาษาเองภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ใส่วันวันอาโนครับ ทักมาได้ครับบ๊อบไม่ยิ่งครับ คุยได้ครับ โอ้โห นักเรียนเยอะมากวันเนี้ย นุ่งชุดนักเรียนมาแบบ <laughs> ครบเลยครับ ที่แรกก็แบบนี้ครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย พอนานๆไปสองสามวันก็จะแบบนุ่งเสื้อผ้าแบบธรรมดามา <laughs> กางเกงขาสั้นบ้าง <laughs> แล้วก็ใส่เสื้อแขนสั้น เสื้อคอมนประมาณนี้ครับ
ครบแล้ว ครบแล้วป่ะยกบิ๊กยกอันคู่ให้เมื่อกี้
ยกบิ๊กยกบิ๊กยกอันนั้นนั่นเลยเออ
ยกอันคู่ให้ยกอันคู่ให้เมื่อกี้ยกให้คู่เบิ่งเออยกยกยกเออเออดีใจบ่เออครูให้ฟรีได้นี่บ่ได้เสียเงิน ถ้าซื้อเงินแพงเนี่ยบิ๊กในการการห้าพันแม่นบ่แล้วก็อันนี้การสิบพันอันวอลเปเปอร์อันสิบพันได้หั่นเป็นอยู่สิบห้าได้หั่นถ้าเสียเงินเนี่ยก็หมดหลายอยู่เด้นี่ มันแพงอยู่เอาครับ ขอบคุณ เอฟ ซี เบิ่งเด้อโอเค นั่งลง อันนี้ก็คือนักเรียนขอบใจมายัง เอฟ ซี ที่ ไอ เอฟ ซี ที่อยู่อเมริกาที่ฝากให้อุปกรณ์การเรียนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เอ็นดูน้องๆนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ แล้วก็มื้อหน้าถ้าอยากจะช่วยนักเรียนก็ติดต่อกับติดต่อทางบ๊อบได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจให้บ๊อบมาโดยตลอดนะครับผม สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ